สวัสดีครับ นี่ ช่องชานวลจัวแนว จะพามาขึ้นภูทับเบิก มาดูถนนที่ว่าชัน กับรถตู้แก่ๆขึ้นไหวไหม มาดันภูทับเบิกแบบไม่ตัดเลยนะครับ มาดูถนนกันด้วย เขาบอกว่าโค้งโหด ดอยสูง ลุงจะไหวไหม ค่อยๆไป ตอนนี้ สี่โมงเย็นห้าสิบเอ็ดนาที ค่อยๆขึ้นไปลุงไม่รีบ จริงๆถ้าทางมันแคบอย่างนี้ทุกคนมันต้องมีน้ำใจให้กันนะครับ รถเรารถเก่าขับช้า ก็ต้องคอยแอบซ้ายให้เขาตลอด มีจังหวะแซงได้ก็ต้องเปิดไฟบอกเขาให้แซงได้ บางทีรถข้างหลังเขาจะไม่เห็น ข้างหน้านะครับ รถเราบังหมดเลย เขาก็ไม่กล้าแซงเขาก็เสียโอกาสไป แต่คันนี้ไม่ได้เปิดไฟให้แซงนะครับแล้วก็ไป ค่อยๆไปไม่ต้องฟัง ท่านเหนือบอกไม่ต้องพังก็จะกระถึง ขับไปเรื่อยๆกินลมชมวิววิวก็สวยดี ไปลุยไป ไปครับ น่ะเห็นไหมเขาบีบแตรให้เราด้วย ขับรถก้ง เอา ขับรถเก่งแค่ไหนไม่มีน้ำใจก็เท่านั้น ขับรถใหม่คันเป็นล้าน เห็นแก่ตัวก็เท่านั้น ค่อยๆไปลุงค่อยๆไปสองสามสองสาม โอ้อากาศข้างนอกเย็นดีนะ ก็ต้องค่อยๆขับไปครับ รอบสองพันห้าสามพันใหญ่เลยนี่อย่าไปอัดมันเยอะรถอะ ไม่ไหวก็เชิญแค่นั้นนะ สองไม่ไหวก็หนึ่ง แต่ดูจากเขาละสองสบาย ไม่ใช่ปัญหาเลย ใส่สามรอบหายเลย ตอนนี้จะเริ่ม ขึ้นโค้งหักศอกละ ตรงจะขึ้นโค้งก็ส่งหน่อยนึง โอ้โหเรียบร้อย ลูกพี่ กินโค้งเยอะจัง เป็นไรเปล่าวะน่ะ เจอเนินหักศอกอย่างนี้ก็ สองไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้รอบมันหมด เอาชัวร์ดีกว่า แต่ไม่สองแล้วกดมิดคันเร่งเลยนะครับ ค่อยๆเลี้ยงรอบไป ไม่ให้เกินสามพัน สองพันห้า สองพันแปด สามพันประมาณนี้ครับ ค่อยๆขึ้นไปเราไม่รีบ ขับไปดูกระจกหลังไปด้วยมีรถตามเรามาเปล่า ดูข้างหน้ามีรถสวนมาเปล่า ดูรอบเครื่องดูความร้อนรถด้วยนะครับ ค่อยๆไปไม่ต้องรีบ ดูจากเขาน่าจะสองยาวๆ โอ้โอ้ หลุมหลุมหลุม ไปครับไป ไม่มีรถสวนก็ เผื่อโค้งสักหน่อยก็ได้ <laughs> ดูเขามีความสุขกันนะ ค่อยเลี้ยงทองเลยครับทางนี้เปิดใจสามไม่ได้บล็อกเลยแล้วรอบหายเลย เย็นชมวิวไปเรื่อยๆเขาได้กำไรกว่าคนอื่นเขานะ เขามาเนี่ยเขาปื๊ดไม่มีโอกาสชมวิวเหมือนเราเลย น่ะดูดู สวยๆทั้งนั้น รถมาหลังก็แอบ ตอนนี้แอบไม่ได้เพราะเขา โค้งหักศอกนี่แอบไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นโค้งไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยแอบให้เขา โอ้โห sorry ลูกพี่ไปไม่ได้ครับ รถมาเต็มเลย ขอโทษนะลูกพี่ แซงมา แซงมา เฮ้ย ทีมงานเดียวกันเลยอ่ะ ถ้ารถมาแซงไม่ได้ก็เปิดไฟเลี้ยวขวาให้เขา ข้างหน้ามีรถ ลูกค้าประจำไปไหนเลย นะ แอบถามมาหน่อยนึง โอ้ยไปแล้วไปแล้ว จะกระมุง เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห ยิ่งสูงยิ่งเสียวจริงๆและยิ่งสูงยิ่งสวย โอ้โห มากขนาด หนาวแล้วหนาวแล้ว ได้แล้วเว้ย อีกขั้นไม้จะแซงด้วยไม้ จะแซงด้วยไม้ โอ้ยไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วพี่ไป อีกหกกิโลถึงภูทับเบิกแยกภูทับเบิก ครับ โอ้โหดูบรรยากาศได้ก่อน ดูบรรยากาศสิก่อน บอกเลยพรุ่งนี้ผมต้องเจอทะเลหมอก เฮ้ย เฮ้ยอะไรนะดอกอะไร อื้อหือเก็บไปแล้วเจอน้ำ น่ะ เข้ากันตรงไหนวะ ตรงนี้ก็สวยนะสวยสวย โอ้โห ไทยวัสดุ วางวางไงก็ รู้แต่วิวสวยมาก โอ้โหแดด ช่องนี้โอ้โห แดดเต็มตา นี่ รอบที่แล้วเรามาพักกันตรงนี้ซ้ายมือ อุ้ยดูวิวเลย แค่วิวก็คุ้มแล้ว เฮ้ยร้านเหล้าร้านเบียร์ด้วยเว้ย หาหัวสิงอยู่ตรงนี้ นะ น่าจะหมดละ เดี๋ยว แตะมอง หัวชิงเซ็นเตอร์ เต็มค่ะโอ้โอ้โอ้เต็มเต็มเต็ม เรียบร้อยแล้วลูกแพร่ โอ้ เต็มค่ะเต็ม อ๋อมีว่าง